ช่างรันเชิญค่ะ
เห็นแล้ว
ค่ะ ถอดผ่อนกันไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
ถอดผ้าถอดกันไหมคะ
มีผ้าพันคอด้วย
โอ้โห ดิฉันนึกว่า อันนั้นน่ะอะไรนะ ทารก2 ขวบอะ
ผ้ากันเปื้อน
น้ำลายย้อยอะ
ผ้ากันเปื้อน กันน้ำลายมันหยดลง โอ้โห
<laughs> นึกว่าน้ำหมัก
มา
จ้ะ
เอาไหนต่อไหนก่อน
อันใหญ่ๆนั่นเลยจ้ะ
ใหญ่นี้แล้วครับ
EP
มาครับ
5น่าจะจำไม่ผิดน่าจะ52นะ แต่ช่างเถอะเนาะเดี๋ยวดิฉันไปเช็คอีกทีนึงค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
อะไรค่ะอะไรค่ะอะไรค่ะ โชว์ก่อนไหมคะ
โอเค
ค่ะ
สำหรับปลาลังนะครับ เล่มนี้ปลาลังเล่มนี้
ขอประทานโทษค่ะ จะปาลังไปตรงไหนคะ
ปลาเดี๋ยวจะปลาใส่หัวเดี๋ยวจะปลาใส่หัวแม่ค้าเนี่ย
เอาชื่อเขาเหรอคะ <laughs> ทำไมชื่อเขาแปลกๆคะ
ชื่อแปลกๆเป็นงานร้อนนะครับเป็นงานใบผานไถนะฮะหรือว่าใบจอบหมุนนั่นแหละนะครับใบจอบหมุนของรถไถนะฮะ
แข็งแน่นอนเนาะ
เป็น งานผิวไฟนะครับ
ดิฉันซูมให้ใกล้ๆค่ะ
เป็นงานผิวไฟ เป็นผิว
มีเล่มเดียว
นะฮะ มีเล่มเดียวทำอีกก็ไม่เหมือน
ทำอีกก็ไม่เหมือนเนาะ ค่ะ มันเกิดจากธรรมชาติจริงๆ
นะฮะ
เดี๋ยวดูอีกด้านนะคะ
นี่ครับ
ฟันถ้าจะเหมาะเนาะช่างรันเนาะ
อันนี้เน้นฟันอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ฟันไม้นะครับ
ค่ะไม่ใช่ฟันละทิ้งนะคะ
ฟันละทิ้งได้ไหม
<laughs>
นะครับ ใบมีดจะยาวอยู่ที่ 11.7 นิ้วนะครับ 11.7 นิ้วใบกว้างอยู่ที่ 2.4 นะครับ 2.3 นิ้วนะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ 6.7 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ 6 มิลไล่ไปปลายนะครับ 6 มิล
กำลังดีเนาะ
น้ำหนักกำลังดีนะครับเล่มนี้ฟันไปเลยครับผมกล้ารับประกันเลยครับแล้วกล้ารับประกันเรื่องความคมด้วย เรื่องคม หากระดาษ
จริงๆอ่ะทุกทีเราจะฟันไม้เนาะ
ได้เก้าละ ทุกทีจะฟันไม้แต่วันนี้ไม้ไม่มี
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปขอ
ไม้ผมเอาไปทำด้ามมีดหมดละ
ค่ะ
นะฮะกระดาษบางๆอย่างนี้โอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่นะครับ นี่นะฮะ
กระดาษก็ยับยับเนาะ
ยับ
ระวังนิ้วนะคะ
นี่ฮะนี่นะครับ มันไม่มีปัญหาเรื่องคมนะครับ
ค่ะ
นี่เอาค่อยๆกันเอาเบาๆช้าๆนี่นะครับ
เพราะว่า
นี่ กล้ารับประกันได้เลยครับ
ค่ะ
พร้อมฝัก
ราคาค่ะ
ราคาอยู่ที่ 2,550 บาทนะครับเล่มนี้
นี่ราคาพิเศษนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อน
2,550บาท
2,850 เนาะ
เมื่อก่อน 2,900 ดิ
เอาเหรอ
เมื่อก่อน 2950
นี่เป็นช่วงเศรษฐกิจขาลงนะคะแล้วก็ลงกระจายตามนั้น
ใช่ เมื่อก่อน 2950 นะครับเล่มนี้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
2,550
จริงๆแล้วเนี่ยทำงานก็ต้องราคาดีขึ้นใช่ไหมงานฝีมือ อันนี้ล่วงเอาล่วงเอานะคะ
เป็นด้ามทำยากด้วยนะ
ไปเลยค่ะดูด้าม
ด้ามทำยากด้วยนะครับ
สวยมากนะคะ
นี่ครับ
จับ
ด้ามเป็นไม้มะลิลืมบอกเริ่มด้ามไปนะครับด้ามเป็นไม้มะลินะครับ
ค่ะ จับถนัดมือนะคะ
จับถนัดมือไม่หลุด
มือเล็กมือใหญ่สบายมาก
มือเล็กมือใหญ่ใช้ได้
ที่มีจะงอยนี่เอาไว้ล็อกการหลุดใช่ไหม
กันลื่นกันหลุด
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่ากาดหน้าเนี่ยค่ะทำไมไม่มี
ไหน ตรงนี้ไม่มีคมนะครับ
อ๋อเนี่ยค่ะดิฉันจะบางท่านกลัวไงฮะเพราะมันอันตรายเนาะมันพลาด
ตรงนี้ไม่มีคมนะฮะ นี่นะฮะ ห้ามกลัวนะช่วงนี้จะไม่มีคม ลง
ช่างร้านเก็บให้หมดแล้วนะคะ
เก็บหมดแล้วครับสบาย
นี่เซฟทุกอย่างนะคะ นี่
เล่มที่หนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปเล่มที่สองครับ เป็นงานเขากวาง เหล็ก N695 นะครับไม่เป็นสนิม นะฮะ เหล็ก N695 ไม่เป็นสนิม
โชว์ก่อนโชว์ก่อนเนาะ
ครับ ใบมี
ค่ะ
ดยาวอยู่ที่เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเอามา ยาวอยู่ที่5นิ้วนะครับ5นิ้วเป๊ะเลย ใบกว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะครับ สันหนาที่4มิลเล่มนี้สันหนา4มิล
ดิฉันว่าด้ามอ่ะสวยเต็มไม้เต็มมือ
ราคา
เล่มนี้
เอาพร้อมเอาปิดท้ายเขาควาย
โอ้ยสะดุ้งเลย
ปิดท้ายเขาควาย
ค่ะ ขอดูสันหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้ดิฉันถ่ายภาพขวางดิฉันไม่มีสันขึ้นค่ะ
สันครับ
ละ
ราคาอยู่ที่ 1,850 บาท
ขยับทำไม
พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง
ค่ะ โอเคเลย
1,850 บาท พร้อมส่ง
มีฝักเนาะ
มีฝักครับ
ค่ะ
เรื่องคม
โอเคระวังนิ้วนะคะ
หายห่วง
กระดาษนี่มัน
<laughs> เหลือน้อยเดี๋ยวแมวแล้ว
น่ากลัวจังอ่ะ
พร้อมฝัก นะครับ มีที่พกติดเข็มขัดนะฮะ
ค่ะถ้าไม่ชอบที่พกก็ถอดทิ้งเลยนะคะ
ถอดทิ้งได้เลย
ค่ะ เป็นคำแนะนำที่สุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> มา
มาเล่มต่อไป
สุดท้ายค่ะ
ใบเลื่อยตัดหิน เป็นเหล็กที่แข็งมากบอกตรงๆว่าเป็นเหล็กที่ว่า งานหนักงานลุยสบายๆมันเป็นใบเลื่อยตัดหินนะครับ
ก็ตัดหินได้เนาะ หินนี่แข็งขนาดนี้ได้ด้วยนะคะ
เป็น เหล็กงานอุตสาหกรรมตัดหินที่ว่าแข็งมากแล้วก็ความใช้ทนความร้อนได้สูงนะฮะตรงนี้
อ๋อ แป๊บหนึ่งช่างรันโชว์ก่อนเถอะจ้ะ โชว์ได้ด้านเดียวอยู่เลยจ้ะ
เอาเหรอ
ด้ามนี่เป็นไม้อะไรจ๊ะ
ด้ามเป็นไม้ขนุน
โอ้โห
นะครับ
ไม้มงคล
ด้ามเป็นไม้ขนุน
ดิฉันจะถามว่าร่องเนี่ยแสดงถึงเป็นตัดหินจริง ใช่ไหมคะ
ร่องนี้นะครับร่องนี้นะครับ
ค่ะ
แสดงถึงว่าเป็นใบตัดหินของแท้
เป็นเหล็ก ค่ะ
นะฮะ
ถ้าไม่มีร่องอาจจะเป็นเหล็กแผ่น นะคะ
นี่นะครับเป็น
ค่ะ
เหมือนกับเป็นโลโก้ของมันเลยแหละว่าใบเป็นใบตัดหิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทำเองได้ไหมคะสมมุติเอาเหล็กแผ่นมาทำเป็นร่องเนี่ยสร้างเอาเองแล้วมาหลอกขายได้ไหม
ไม่ได้ สร้างได้แต่ ร่องของมันตรงนี้ 12 มิล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะตอบเขาทำมาเท่าไหร่แต่เขาไม่เคยรู้หรอก
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะ วิธีเช็คง่ายๆคร่าวๆ
13 มิล13 มิลไม่ใช่ 12 13 มิล
ประมาณนี้นะคะค่ะค่ะ
ร่องมันจะเท่ากันหมดเลยครับ 13 มิล13
อ๋อ
มิล13 มิล
ถ้าท่านไหนจะทำก็ทำให้มันเท่าๆกันนะคะ <laughs> บอกสเปคเลยค่ะ
อ้าวสรุปแล้วสเปคยังไม่บอกนะครับ
ค่ะ ยังไม่ได้บอกค่ะโชว์ก่อนค่ะแล้วก็โม้ไปเรื่อยๆ
มา ครับสเปคใบนะครับใบยาวทั้งหมด7
ค่ะ
นิ้วนะครับ
ค่ะ
ใบยาว7 นิ้วใบกว้าง 1.7 นะครับใบกว้าง 1.7 นิ้ว ด้ามยาว5 นิ้ว สันหนา 4.5 มิลนะครับ สันจะ 4.5 มิล รับประกันครับงานหนักได้
ค่ะ
นะครับงานหนักได้เลย
และก็น้ำหนักดีเนาะ
น้ำหนักดี
คือไม่ พกไปป่าเนี่ยเข้าป่าเนี่ย
คือ พกเข้าป่าเนี่ยคือมันเบาสบาย
ไม่หนักเอว
งานฟันงานอะไรได้สะดวกได้ทุกอย่าง
ค่ะ
รับประกันได้เลย
แล่ปาดซอยก็ได้ด้วยเนาะ
ได้หมดได้หมด
เพราะมันเป็นเหมือน V shape ด้วยใช่ไหมแล้วก็มันเป็นเหมือนแล่เป็น เขาเรียกอะไรนะทรงแคมป์
เป็นอันนี้เรื่องทรงแคมป์นะครับนี่ครับ
เนาะ ใช่ไหม เนี่ย ดิฉันว่าคุ้มนะเล่มเนี้ย
คม
ราคา
แล้วก็ ราคา 1,850 บาทพร้อม
ท่าน FC คะ สังเกตนะคะท่านไหนนะคะที่คอยติดตามเรานะคะและชมคลิปให้จบ
แม่ผมว่ามีเรื่องอีกแล้ว
ของดีเนี่ย
งานนี้มีเรื่องอีกแล้ว
<laughs> เดือนนี้ยังไม่ได้จัดเลยนะยังไม่ได้จัดนาทีทองเลยนะช่างรัน
เอาเหรอ
ค่ะ
นี่นะ
ดิฉันลดราคาให้1550เลขสวยมาก เป็นนาทีทองมีเล่มเดียว
ว่าแล้วทำไมค้ามีต่อท้ายอย่างนี้นะเราโดนลดราคาละ
ค่ะ รีบเลยนะคะโทรมาก่อนนะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ1850ไม่ขายนะคะดิฉันจัดให้เลยค่ะนาทีทองสำหรับท่าน FC ที่ติดตามท่านลูกค้าใจดีที่มีอุปการะคุณซื้อไปหลายๆเล่ม
ครับ
1550ค่ะ
1550
และอย่างมีเล่มเดียว
มีเล่มเดียวแหละ
ค่ะ
ถ้าท่านไหนที่จะสั่งเอาแบบนี้อีก1850นะครับผมบอกไว้เลยว่า1850แน่นอน
แล้ว ค่ะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ไม้ขนุนเนาะ
ไม้ขนุน
ยังมีอีกไหม
ยังมีอยู่ได้อีก2 เล่ม
ได้อีกสัก 2เล่มอันเนี้ย
เป็นไม้ขนุนแก่จัดแล้วนะครับเนี่ยเก็บไว้นานหลายปีแล้ว
น่าจับจองคือเป็นไม้มงคลนี่แหละนะคะ
ไม้ขนุนคือเป็นไม้มงคลนะฮะบอกตรงๆใช่ใช่
ค้ำหนุนค้ำจุนอุดหนุนเนาะค่ะ
ผมเก็บไว้หลายปีแล้วครับ โอเคจบละมี3 เล่มสำหรับ
ค่ะค่ะ
EP นี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่ที่แน่ๆท่านกดหาโทรหาผมก่อนนะครับว่าจะได้เล่มไหนบ้าง
จ้ะ
<laughs> ครับผมกราบสวัสดีครับ